10 นี่สิประมาณนี้ครับ พอก้อยอยู่ครับพี่น้อง 10 หลางพอก้อยอยู่เด้อครับ อยู่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิไปไส่โป๊ะกุ้ง
ฮะ มื้อนี้สิไปไส่โป๊ะกุ้งบ่ ช่วงนี้พอดีน้ำแห้งเนาะแม่เนาะ
เออ น้ำแห้ง น้ำแห้งแล้วไปใส่
ครับ มื้อนี้เฮาก็สิไปไส่โป๊ะกุ้งนะครับผม เพราะว่ามื้อวานเฮาได้ใส่เบ็ดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็สิไปไส่โป๊ะกุ้งกับยายอ้อสิพาไปนะครับผม ก็อย่าลืมฝากติดตามช่องนนท์ Channel ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแม่เนาะ ตอนนี้เรากำลังไปกันกับพ่อนะครับ ใส่สายพ่อ
กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดก็ปิดคักขนาดเนาะ ปิดสนิทเลย
นี่ครับผม ใส่ไปนี่นะครับ เราก็มีไม้มาซักครับ รักครับผม เป็นโป๊ะน้อยนะครับตัวนี้ มันมีโป๊ะขนาดใหญ่นำนะครับ ที่เขาซื้อมาใส่กันครับผม เอาก็ใส่ไปนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ประมาณห้าหลางแล้วครับ ของผมจะใส่ประมาณ 10 หลางก็พอนะครับ เอาพอได้ก้อยกินตอนเช้าครับพี่น้อง อันนี้เราก็มาใส่ไว้ตอนกลางเว็นเนาะ ตอนแลงครับผม ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงครับ 4 โมงเย็นนะครับผม แล้วตอนเช้าประมาณ 6 โมงเราค่อยมายามกันครับ กลางคืนบ่ต้องยาม
ลากลง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าเวลาประมาณ 6 โมงนะครับ เราก็มายามโป๊ะกุ้งกันครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวานเนาะ ผมก็มายามกับพ่อนะครับ มาเบิ่งกันว่าเราสิได้พอก้อยอยู่บ่ครับมื้อนี้ ไปลุ้นกันเลยครับ ตอนนี้พ่อผมก็อยู่พุ้นนะครับ เพราะว่ากำลังย่างมาครับ ผมบ่ได้ไปนำครับ พอใส่ฝั่ง ใส่ทางนั้นเนาะ สี่หลางครับ ก็เลยมันน้อย เลยบ่ได้ไปดึงมันกับลาวครับ ให้ลาวใส่มานี่เลย บรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีการหาส่งหาเสียงกันนะครับ ใกล้เลือกตั้งนี่แหละครับ อบต. ครับผม หาเสียงแต่เช้าเลยพอดี มาแถวนี้กะแล้วเบิดแล้วนะครับผมนี่ เสร็จไปแล้วครับ เกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวฟังทางนั้นครับเหลือนิดหน่อยนะ อันนี้ก็แล้วแล้วเขาเอารถเกี่ยวลงเบิดครับบ่ได้แม่นคนเลยปีนี้รถเกี่ยวอย่างเดียวครับ ค่าแรงจ้างคนแพงครับวันละ500 บาท ก็เลยเอารถเกี่ยวดีกว่าครับผม นี่มีได้อยู่นะครับ แต่บ่หลายเด้อครับผม ได้อยู่เนาะบ่ค่อยหลายปานใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งไอ้ ตอนเทออกนะครับพี่น้องว่าเราสิได้หลายส่ำใดครับ ก็บ่หลายพอได้ขายดอกครับก็พอได้กินนี่ละแต่ละมื้อครับผม
ใส่คู่มือคู่มือก็บ่ถือไว้นั่นนี่
โยใส่คุมื้อมันก็อยากเบิดได้กินคุมื้อเนาะ
อันนี้ก็เย็บหนึ่ง
ได้หยิบหนึ่งบ่ จากหลังแล้วนะ2 4 6 7
ไม่ใช่หรอ
ยัง3
นี่นะ
นี่นะครับ
ได้ห้าหกตัว
หลังหนึ่งครับผมได้ประมาณนี้
ตัวนี้ได้สามตัว
หลังที่2
มันพอตำอยู่บ่
พออยู่แล้ว3
ที่นั่งบดหมอน
บ่ค่อยมีปานใดเนาะ
ใส่คู่มือมันบ่ค่อย
4
บ่คือหัวอาหารแอ่นเด้ อาหารแอ่นโอ้ยเข้าขนาด
เจ้าจะเอาบ่ล่ะข้อยจะเอามาให้
บ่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  ใส่อันนี้ก็ได้พอได้กิน
4ละ5 5แล้วนะครับ อันที่6เพิ่งเทไปเมื่อกี้ครับอันนี้อันที่7อันที่7นะครับ <laughs> อันนี้อันที่ 8 อันที่ 9
หลังนิสะเนาะ
หลังนี้ซะ
กระโดดเบี้ย
อันที่ 10 นี่ก็สิประมาณนี้ครับ พอก้อยอยู่ครับผมพี่น้องนี่ 10 หลังก็พอก้อยอยู่เด้อครับ หมานอยู่